ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้พี่เกดก็จะมาแชร์ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อนะคะของธนาคารออมสินนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนนะคะ โดยคุณสมบัติผู้กู้ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สอง สัญชาติไทยมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้นะคะ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี สาม มีการประกอบอาชีพ สี่ มีถิ่นที่อยู่แน่นอนและสามารถติดต่อได้นะคะ โดยวงเงินกู้ที่เขาให้ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้คืออัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะคะ ระยะเวลาในการชำระคืนเงินกู้นะคะ ตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปสูงสุดไม่เกิน ห้า ปีนะคะ หลักประกันนะคะ ใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะคะ เป็นหลักประกันเงินกู้ ค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมในการบริการสินเชื่อแต่อย่างใดนะคะ โดยใช้เอกสารประกอบการกู้ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพนะคะ สมุดบัญชีเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะคะ และรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพนะคะ โดยทุกคนนะคะที่ต้องมีความประสงค์นะคะ ที่จะใช้สิทธิ์กู้เงินตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางธนาคารออมสินเองนะคะ ใครที่สนใจก็ไปติดต่อสอบถามได้ที่สาขาเลยนะคะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตยังไงนะคะ พี่เกดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ